สวยมากเลยครับท่านผู้ชม ศิลปกรรมนะฮะโอ้โห สุดยอด นะฮะ โอ้แต่งตัวสวยมากเลย
อ้าวนี่ก็อยู่อเมริกาพวกนี้มันอยู่อเมริกาหมดเลย
อ่า ฮะ
แต่งตายก็ชอบเนี่ย
โอ้ยสวยมากนะครับท่านผู้ชมวัดนี้ บรรยากาศดีมากนะครับท่านผู้ชม
We're gonna go to the hot springs and then we're gonna go to the waterfall. But today we're gonna do a waterfall walk and then go. Hey, it's okay. Why are you worried about it?
สวยมากครับ
It's too late by the time we did everything else. It took up more time than we thought.
เนี่ยผมชอบบรรยากาศมากครับท่านผู้ชมแบบ มีตุงนี่เขาเรียกเขาเรียกว่าตุงใช่ไหมฮะเนี่ยท่านผู้ชม ฮะ
Everything that we did first night. We're gonna take our time.
เนี่ยพระพระโบสถ์พระราพระราชายาเจ้าดารารัศมี โอ้สวยมากครับ ศิลปกรรมแบบเหมือนพม่าเลยอย่างว่าล้านนาพม่าก็ น่าจะคล้ายกันนะครับ เนี่ยสวยจริงๆเลย สวยมากครับเนี่ยเหมือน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 พม่าเลย โอ้โห ต้องปูนปั้นละเอียดมากๆนะครับเนี่ยฮะ ว้าวสวย โอ้โหเนี่ย ท่านผู้ชมครับดูสิฮะว่า งานปูนปั้นนี่ละเอียดละเอียดนะฮะ ละเอียดยิบเลยฮะท่านผู้ชม สวยมากครับ โอ้โห ไม่ได้มานี่เสียดาย ศิลปะวัฒนธรรมนะครับในเขาเรียกว่าศิลปะและวัฒนธรรม นะครับ งานปูนละเอียดยิบเลยนะฮะงานงานปั้นละเอียดยิบเลยเนี่ย อ่า อ่าวุบอันนี้นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นโลหะนะอันเนี้ย นี่จริงๆด้วย เป็นทองเหลืองหล่อมั้ง เดินด้วยกันให้เดินรอบๆเลยสวยมากครับเนี่ย โอ้ยข้างบนมียักษ์ด้วย นี่เทพเทพนมอะ มั้ง เทพนมครับใช่ใช่ พญานาค สวยมาก อันนี้สวยครับ โอ้โหนี่วัด เขาเรียกว่าสุดยอดแล้วครับเนี่ยครับนะฮะ โอ้โหแบบ ศิลปกรรมครับท่านผู้ชม มีความสวยสดแล้วก็งามมาก งานละเอียดครับท่านผู้ชม โห งานละเอียดมากเลยอ่ะ หอกลองก็ยังสวยเลยครับเนี่ย พระนเรศ พระนเรศวรครับ โอ้โห ศิลปกรรมครับท่านผู้ชม สวยมากครับ สวยมากๆ โอ้โหงานละเอียดยิบเลยเนี่ย งานละเอียดมากครับ โอ้งานสวยมากเลยอะ งานละเอียดจริงๆ อ่า นี่ภายในนะฮะน่า นี่ภายในวัดนะฮะสุดยอดจริงๆนะฮะสวยจัง สวยสดแล้วก็งามมากเหมือนเหมือน วัดพม่าเลยนะครับเนี่ย สุดยอดมากครับ ท่านผู้ชม โอ้โหสวยมากครับเนี่ย งดงามมากเลย นะครับ โหงานละเอียดยิบเลยนะครับท่านผู้ชมนะโอ้โห โหงานละเอียดยิบมากเลยเนี่ย มีตรงด้วย เสาเนี่ยก็ละเอียดครับเนี่ย โอ้โหใช้ได้เลยครับท่านผู้ชม อืมเห็นไหมเป็นเป็นระแนงอย่างเงี้ยเป็นระแนงให้ลมเข้าแต่เป็นไม้อะครับท่าน ท่านผู้ชม โอ้โหสุดยอด ครับ เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับท่านเห็นไหมฮะ สวยจริงๆครับอ่า เนี่ยสวยมากๆครับท่านผู้ชมครับโอ้โหแบบสวยจริงๆครับเนี่ย โอ้โหสวยมากๆโอ้โหงามจริงๆครับเนี่ย งามนะ หาที่ติไม่ได้เลยครับเนี่ยโอ้แบบ อืมอืม อืม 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 คอนะ แม่เขาให้รีบกลับแล้วครับ
ดูสิขา
แม่เขาเขารอกันฮะแม่
สวยไหม ขาออกมาสวยไหม
ให้สวยมากเลย
สวยมากเลย
พี่ก็ถ่ายอยู่นะ
อ่าไม่ได้ถ่าย
เขาเขารอกันตั้งนานแล้วแม่ ฮะ
เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งออกไป